วันนี้นะครับเราต้องกลับมานั่งคุยกันในแต่ละทีมกลับมานั่งคุยกันในแต่ละแผนกกลับมานั่งคุยกันระหว่างแผนกว่า เอ้ยถ้าลูกค้าต้องการอย่างเนี้ยจะช่วยเรา support อย่างไร แผนกปลายทางที่ไปติดต่อกับลูกค้าก็ต้องเข้าใจแผนกต้นทางว่าเอ้ยบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเบ็ดเสร็จได้ภายในเวลาที่ต้องการได้แต่ยังไงเราก็ต้องสื่อสารคำนึงถึงองค์กรเป็นหลักใหญ่ที่สุดจริงไหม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 เพราะว่าเวลาลูกค้าเขา complain เขา complain ใครครับ เขา complain บริษัทเขาไม่ได้ complain เราหรอกดังนั้นนะครับเราจะต้องคุยกันให้มากคุยกันให้รู้เรื่องคุยกันให้เข้าใจว่าสิ่งที่องค์กรต้องการคืออะไรสิ่งที่ลูกค้าต้องการคืออะไรสิ่งที่เราแต่ละบุคคลต้องการคืออะไรสิ่งที่แผนกแต่ละแผนกต้องการคืออะไรและต้องคุยกันระหว่างแผนกให้มากๆเวลาเราได้งานมาหนึ่งเรื่องที่ลูกค้าต้องการที่องค์กรต้องการที่แผนกแต่ละแผนกต้องการเราจะต้องคุยกันให้มาก เวลามันเกิดปัญหาระหว่างงานเห็นไหมเวลาเกิดปัญหาระหว่างทางแต่ละแผนกแต่ละทีมต้องคุยกัน อย่าปล่อยให้แผนกหนึ่งอ้างว้างอย่าปล่อยให้คนที่รับสารจากเราอ้างว้างแล้วไม่คุยกันแล้วหันหลังเข้าหากันมันไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับความสำเร็จมันคือหนึ่งเดียวของคำว่าทีมก็คือองค์กรเดี๋ยวภาคบ่ายเนี่ยผมจะมีกิจกรรมในเรื่องของการสื่อสารโดยตรงๆเลยเราจะได้สังเคราะห์ได้มากยิ่งขึ้นว่าอ๋อสิ่งที่เราจะต้องทำในระหว่างทางสิ่งที่เราจะต้องทำในระหว่างงานสิ่งที่เราจะต้องทำในระหว่างวันเนี่ยเราจะต้องสื่อสารกันให้ด้วยความเข้าใจมากน้อยเพียงใดเพราะว่า ในยุคนี้สมัยเนี้ยเราถือว่าเกิดมาเป็นยุคที่โชคดีที่สุดนะเรามีไลน์จริงไหมจริงไหมเรามีไลน์เรา มีซูมเรามีการส่งรูปภาพให้เห็นกันอย่างชัดเจนดังนั้นเนี่ยครับทุกอย่างมันต้องชัดเจนแล้วก็โปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลาวันนี้นะครับเราจะต้องคุยกันให้มากขึ้นว่าเราจะทำอย่างไรให้ระหว่างแผนกคุยกันรู้เรื่องเราจะทำยังไงให้ระหว่างทีมคุยกันรู้เรื่องเราจะทำยังไงให้กับลูกค้ากับองค์กรของเราคุยกันรู้เรื่องเพราะว่าถ้าเราคำนึงถึงจุดเดียวว่าเราทำเพื่อองค์กรแล้วภาพลักษณ์มันจะออกมาสวยงามที่สุดปรบมือดังๆให้กับพวกเราทุกคนครับ